ว่าจะโกรธหรือเปล่าที่เราโกหก ไม่อ่านเลยดูสิ เห็นไหม ยังไม่อ่านเลยอะ
ห้า
<laughs>
อืม
เป็นอะไร โกรธฉันทำไมดีกันนะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ <laughs> เป็นเวลา ทุกคนดูสิคะ อันนี้เวลามาเลเซียนะคะนี่ อันนี้ เวลามาเลเซียก็ 9:43 เวลาไทยก็ 8:43 นะคะ แล้วเราก็กำลังจะนอน แต่ว่า <laughs> ดีเจของเราไปทำงานนะคะ แฟนไปทำงาน แล้วเราก็คิดแผนที่จะแกล้งนางได้ เพราะว่านางอ่ะ เป็นคนที่อยากมีลูก <laughs> แต่ว่ามันก็ยังไม่มีนะคะทุกคน แล้วตอนนี้เราก็มาทำคลิปแกล้งนางนะคะ
นางนะคะ
ทำคลิปแกล้งนาง เราเอาที่ตรวจครรภ์นะคะ นี่ ที่ตรวจครรภ์นะคะ อันนี้ไม่ได้ท้องนะคะทุกคน ก็คือว่า <laughs> เราแกะออกแล้วเราก็เอาปากกา เราไม่มีปากกาสีแดง เรามีปากกาสีดำ <laughs> ปากกาสีดำเราก็ใส่ลิปสติกไปนะคะ แล้วเราก็เขียนลงไป เขียนไปที่นี่ เห็นไหม เห็นไหม มันเนียนอยู่ไหม หรือว่ามันจะดำไปหน่อย มันอาจจะดำไปนิดนึงเนาะ นั่นแหละ เราก็เขียนไป ตอนนี้เราก็ทักแชทไปบอกแล้วนะ ว่าเราตรวจแล้วเราท้องอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะคะ ค่ะทุกคนนี่ เราแกะ <laughs> เราแกะออกมานะคะ นางจะกลับบ้านตอน 12 โมงถึงที่บ้านเที่ยงคืนนะคะทุกคน นี่ อ่ะ ลืมเปิดฝา เฮ้ยโอ้ย ข่อยนี่นะ ต้องพูดเบาๆนะคะ เพราะว่าแม่ย่ากับพ่อปู่นอนอยู่นะคะ นี่นี่นี่ทุกคน แผนร้าย แผนร้าย นี่ดูสิ มันเนียนไหม ก็เนียนอยู่นะ ใช้ได้อยู่ หรือว่ามันจะรู้อ่ะ ไม่รู้สิ อาจจะไม่รู้ อาจจะไม่รู้นะคะทุกคน หรือว่ารู้อะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ปิดไว้นะคะ เพราะว่าเราทำเสร็จแล้ว เราจะมาดูกิริยาว่าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เอาไว้ก่อน ตอนนี้นาก็ยังไม่กลับบ้านหรอก ก็รออีก กี่ชั่วโมงก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ก็เพิ่ง10 โมงรออีก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง ตอนนี้นาก็ยังไม่ตอบนะคะ อาจจะทำงานอยู่ แล้วเราอยู่บ้าน เราไม่มีอะไรทำ <laughs> ก็เลยมาแกล้งนะคะทุกคนว่าเราท้อง ว่าเราท้อง โอ้ยฉันท้องแล้ว ฉันคงจะเสียใจ หรือว่าท้องฉันอาจจะใหญ่ นี่ โอ้ ฉันท้อง <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ จะทักไลน์ไปนะคะ จะทักไลน์ไปดูว่านางจะตอบไหม แต่ว่าทักไปครั้งหนึ่งแล้วก็ยังไม่ตอบเลย ทักไปเอา iPhone ทักไปนะคะ แต่ตอนนี้เอาไลน์ทักไปเพราะว่าทัก WeChat คนที่นี่เขาจะใช้ WeChat กันนะ ใช้แอป WeChat กันนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป ก่อนนะคะ มันเป็นสีดำอ่ะ มันไม่มีปากกาสีแดงอ่ะ ผู้ชายอาจจะไม่รู้มั้ง ก็นั่นแหละ ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะส่งไปนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ส่งไปแชท เราส่งไปแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ก็นางก็อยากมี หรือว่าจะเสียใจ หรือว่าจะโกรธหรือเปล่าที่เราโกหก ไม่เอานะ ไม่โกรธนะ ดีกันนะ <laughs> เอาอันนี้เอาก่อน เฮ้ย นั่นแหละค่ะทุกคน ยังไม่ตอบอ่ะ หรือว่าจะรู้ ไม่ว่างเหรอ หรือว่าอยู่กับผู้หญิง คงไม่น่าใช่ อยู่กับผู้หญิงไม่เป็นไร อย่าให้อยู่กับผู้ชายแล้วกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะรอตอน ที่เขา จะตอบไลน์แล้วก็ อ่านแชทแล้วนะคะทุกคน เขาไม่รักเราแล้ว เขาไม่อ่านแชทเรา <laughs> ล้อเล่นนะคะทุกคน
ทุกคนตอนนี้เขาก็อ่านไลน์แล้วนะคะ
โอเคแล้วเดี๋ยวไปดูกันตอนที่เขาอ่านไลน์
ไม่ใช่อ่านไลน์นะคะ อ่าน WeChat
แล้วดูว่า
เขาก็บอกจริงเหรอ นี่ก็บอกใช่ ดีใจไหมอะไรประมาณนี้นะ ทำไมคุณไม่ตอบ ทำไมคุณตอบช้า อะไรประมาณนั้นนะ เขาก็ทำงานนะทุกคน เขาก็ทำงานก็มีลูกค้าต้องทำงาน แล้วก็บอสเขาก็ ไม่ชอบให้ คุยโทรศัพท์หรือว่าเล่นโทรศัพท์ในเวลาทำงานนะคะนี่ ก็มีดราม่าอะไรทำไมคุณตอบช้าคุณไม่ต้องการ เด็กคนนี้หรออะไรประมาณนี้โอ้ยดราม่าใหญ่เลยนะคะมาขำน้อยนี่ ก็บอกมีแล้วก็ต้องเอาสิ
มีแล้วก็ต้องเอาสิทำไมไม่เอาเอาที่รัก
ก็เก็บเด็กคนนี้ไว้นะ <laughs> จริงๆก็โกหกนะคะ
ทำไมวันนี้อยู่ไปถามหมอที่รัก
คือบ้ามากอ่ะ ก็คือให้ดูว่าเราท้องแต่
ทำไมอยู่ให้ไอ้ดูอันนี้ตอนนี้ทำไอ้แข็งแล้วนะเติมแล้วนะที่รัก
มันคือหำมันแข็งยังไงวะกูไม่เข้าใจ ก็คือแบบว่า หื่นมากอะไรประมาณนั้นอ่ะ บ้าจริงๆนะผู้บ่าวมาเลเซีย ก็จะถามว่าทำไมคุณไปตรวจคนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวก็พูดมาก็ได
ที่ห้อง้น้ำอะไรประมาณนั้นเราไปตรวจคนเดียวทำไม
ตอนนี้ไอมีลูกค้าไอฟังก็เร็วๆ
เราก็ถามว่าแล้วทำไม
ทำไมวันนี้อยู่ไปทำแล้วไอก็ไม่อยู่ทำไมอยู่ไปทำอ่ะ
ฉันอยากรู้ก็เลยไปทำอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็คุยกันประมาณนี้แหละ
ไม่ใช่ทำด้วยกันหรอ
ทุกคนนางก็ตอบแล้วนะ นางก็บอกว่า เฮ้ยทำไมเราไปตรวจคนเดียวทำไมเราไปดูคนเดียวแล้วทำไมเราไป แล้วเขาก็ถามจริงเหรออะไรแบบนี้ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญใช่ไหมนางบอกว่า ให้ดูทำไมเนี่ย ตอนนี้ก็หำก็แข็งแล้วนะ ก็คือว่ากูให้ดูว่ากูท้อง กูไม่ได้ให้มึงดูว่าให้มึงมีอารมณ์ คือ แต่นางก็ทำงานนะคะแล้วเดี๋ยวคอยดูต่อไปว่านางจะตอบ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุกคนเห็นไหม จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ นางก็เลิกงานแล้วส่งข้อความมาบอกว่ากำลังจะกลับแล้วนะคะ แล้วก็แต่ก็ยังไม่ถึงบ้านนะทุกคน ก็ประมาณ ก็ไกลอยู่อะประมาณเที่ยงคืนน่ะน่าจะถึงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้อง คอยวนไปนะคะทุกคน แล้วก็หาที่ตั้งกล้องนะคะ ไม่รู้จะตั้งแอบถ่ายตรงไหนอะ ห้องก็เล็กแคบด้วย จะตั้งไว้ที่ตู้เสื้อผ้าไหม <laughs> โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวดูนะคะว่าสีหน้าหน้าตาแบบเป็นยังไง แล้วเขาจะเป็น แบบไหนดีใจหรือเปล่า หรือว่าจะ ให้ฉันเก็บเสื้อผ้าแล้วออกไป ตอนนี้ก็ง่วงนอนนิดหน่อย น้ำก็ยังไม่อาบนะคะ เหม็นไหมคะทุกคน เหม็นไหม ไม่เหม็นหรอก คนใจดี คนใจสะอาดใช่ไหม คนใจสะอาดใช่ไหม ไม่ต้องอาบน้ำก็หอมแล้วค่ะ <laughs> มันเกี่ยวกันหรือเปล่าวะ <laughs> แล้วล่ะค่ะทุกคนก็รอวนไปนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูตอนที่เขากลับถึงบ้านกันเลยนะคะทุกคน
ทุกคนคะ คือนางจะถึงบ้านแล้วอีกไม่กี่นาทีเราต้องหาที่ตั้งกล้องก่อน
ทุกคนตอนนี้ก็ตั้งกล้องไว้ในตู้เสื้อผ้านะคะอาจจะมืดนิดหน่อยนะคะเพราะว่า
ที่ตั้งกล้อง โอเคแล้วเดี๋ยวเราตั้งกล้องดูมือดีกว่านะคะ
ตู้เสื้อผ้าไม่มีไฟนะคะทุกคน ตั้งกล้องไว้ตู้เสื้อผ้าแล้วก็เอาน้ำไปให้เขากินนะคะอุ้ยเอาอกเอาใจแล้วเดี๋ยวก็จะได้ทะเลาะกันนะคะ ว่ารอนานมากยังไม่ถึงนะคะ บอกว่าจะถึงแล้วจะถึงแล้วก็ยังไม่เห็นถึงเลย รู้ไหมคะเดินวนกี่รอบ เดินวน 2-3 รอบนะคะ โอ้โหทุกคน เดินวนอยู่นานมาก ก็คือแบบยังไม่ถึงอ่ะ เดินวน3รอบอะค่ะ ทุกคนก็รอวนไปอย่างนั้นนะคะ
นี่ค่ะทุกคนดูนะ
ทุกคนตอนนี้นางก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ โอ้โหแล้วเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะทุกคน คือที่สำคัญคือเรา หลุดขำนะคะ เราอดขำไม่ได้อะก็คือแบบเราไม่เคยแกล้งนะคะทุกคน
ดูสิ
จะไหน
ดูดิ ทำไมไอ้คิดอยู่โกหกอ่ะ
โกหกเหรอไม่ดีใจเหรอไม่ดีใจเหรอ
ทำไมอยู่เฮ้เฮ้เฮ้แบบนี้ ที่รัก จริงไหม
ไม่จริงเหรอ
ทำไมอันนี้ color เหมือนกันไม่จริงอ่ะ
<laughs> ก็ไม่จริง
ที่รัก ไม่ได้
แต่เอ๊ะ ดูเหมือนกันจริงๆไหม
ที่รัก
ทำไมเป็นแบบไหน
ไม่รู้
เธอมีเบบีแล้วนะ
แล้วเป็นไปไหน
มีเบบีแล้ว ทำไมเป็น แบบนี้
อะไร
ส้นสีไหม
ไม่
โกรธแล้ว
รู้
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เป็นอะไร แล้วยูคิดจริงไหม
ไม่รู้ อยู่
ทำไม
ก็ให้แบบนี้ก็เห็นมีสอง red color แล้วก็ blue color ด้วย
แล้วยูไปดู before เขา color อะไรอะ ไปดู before เขาทำ color อะไร
อยู่บอกจริงไหม ที่ลา
ยูอยากได้จริงๆไหม
อย่าได้
จริงเหรอ
ครับ
แล้วทำไมมี baby ให้ไม่ได้หรอ
อยู่ก็พูดเหมือนกันไม่จริง
แล้วพูดแบบไหนจริงอะ
อยู่เอาเป็นทำใช่ไหม
อะไร
อยู่เอาอันนี้ทำใช่ไหม
ของยูมี red color เหรอยูดูสิอันนั้นของยูมี red color เหรอ
แล้วทำไมต้องทำ blue color ด้วยอ่ะ
ก็เขา color อันนี้อ่ะ
ใช่เหรอ
ยูไปดูอัน before ไปดูอัน before ไป
ใช่เหรอ โอ้มีเยอะๆ
<laughs>
อู้ อู้
มีเท่าไหร่ดูสิ
มีเท่านี้แล้วไม่
ไหนไหนดู before ทำอะไร <laughs> กล่องไม้ยังไม่เปิด
อืม
สั้นสิละ สั้นสิละ
ไม่คุยด้วย
ก็ไม่รู้ทำคลิปอะไร เป็นอะไร
ไม่รู้
อ๋อกดทำไม
ไม่คุยด้วย
ไม่คุยด้วย เป็นอะไร ทุกคน
อะไร
เขาโกรธฉัน ไม่รักแล้วหรอ
ก็รัก
<laughs> ทำไมดีใจเหรอ
ก็ดีใจสิ
แล้วไอ้โกหกเป็นแบบไหน
ไม่รู้
<laughs>
ไปเอาไปไว้กุญแจ
อ้าวทำไมไม่รัก
ลาก
แล้วเราจะไปไหน
เอาไว้กุญแจ
กอดนี่มันไม่ได้เหรอ
ได้
แน่ทำไมไม่ดู
อืม
สั้นสีใช่ไหม ไปไหน
ไปไว้กุญแจ
โกรธแล้วออกไปแล้ว อะไร
อันนี้ทำแบบไหน
ก็ไม่ได้ทำเขาก็เป็นแบบนั้น
ไม่จริง
ทำไมไม่สิ
อันนี้ก็คง before แล้ว
แล้วทำไมเป็นแบบนั้นนะ
ไอ้รู้แล้วก็ต้องอยู่ทำสิ
แล้วไอ้ทำได้อยู่ดูเขาแข็งนี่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 
แข่งอะไรแข่งอะไร before ก็เปิดแบบนี้อยู่ก็เห็นฮะก็เปิดแบบนี้ได้ ฮะ อะไรอ่ะ อืม
เป็นอะไร
ไม่รู้
เป็นอะไร
ไม่รู้
<laughs> ไปทำจริงๆดูสิมีไหม ส้นสีล้อกดฉันทำไม ทุกคนดู ทำ เนี่ย นี่ อีกกล่อง
อะไร
กดฉันทำไมดีกันนะ ไม่เป็นเรื่องกัน ค่ะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เฮ้หน่อยสิ happy happy หน่อยสิ
อืม ไป
ถ้าใครอยากให้แกล้งอะไรอีกก็บอกนะคะ ทำไมเจ็บใจอ่ะ <laughs> เดี๋ยวร้องไห้สิ กลับบ้านเร็วๆกลับบ้านเร็วๆอยากดูเบบีกลับมาก็ไม่มี เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวทำดู ให้ฉันสิจุ๊บหน่อย ดีกันนะ
ไม่ดี
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
ไม่ดี
ดีกันนะ
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย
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 ไปอาบน้ำกันนะคะบ๊ายบายค่ะ